ฮะ
ประกาศรายชื่อผิดเรียกตัว
ไม่ยังไงนะ
ว่าอะไรนะ
รายชื่อผิดอะค่ะ
ไม่แต่เรียก
ไม่
มาแล้ว
ของล้อเล่นนะ แล้วมาจากไหนนะ ลพบุรี เขานั่งรถมาตั้งไกลอะ ก่อนดีใจให้เสียใจก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยพระเอกปกติเนี่ยผมจะเป็นพระเอกแกล้งในคลิปนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ลุงตันมาเป็นพระเอกแกล้ง
น้องเรียกพี่ตันครับอย่าเรียกลุง
ไม่ใช่ลุงพี่
ได้ครับพี่ตัน
ในออฟฟิศเรียกกันพี่ตันพี่ตันทุกคน
ทัดพี่ตัน
แกล้งให้เต็มที่เลย
ได้ครับผม
แค่นี้เลยลุย
แคมเปญอิชิตันรหัสล่าคาเพล่าลุ้นซิ่งมอเตอร์ไซค์ Free Fire นะครับตัวละครสุด rare นะครับน้องคาเพล่านะฮะในเกม Free Fire มากกว่า 50,000 ตัวครับต่อที่ 2 นะครับจะได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์นะฮะ Yamaha NMAX ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าตกแต่งเป็นรุ่น Free Fire Limited Edition นะฮะและเรามีผู้โชคดี 3 ท่านนะครับคุณธนกิจจากจังหวัดฉะเชิงเทรา น้องศักดลินจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับและน้องนัทวสานะครับจากจังหวัดลพบุรีนะครับคุณตัน ICHITAN นะครับขอเรียนเชิญคุณตันครับ บอกว่าน้องๆโชคดีมากเลยนะครับโชคดีมากๆนะครับที่ลุ้นกันอีกนะครับ
ฮะ
ประกาศรายชื่อผิดหนูเรียกผิดลำดับอะค่ะ หนู เรียกตัว
ไม่ยังไงนะ
ว่าอะไรนะ
เรียกผิดลำดับอะค่ะอันนี้เป็นตัวสำรองเรียกรายชื่อผิดอะค่ะ
เขาเป็นสำรอง
ใช่เรียกรายชื่อผิดนิดหน่อยอะค่ะ
ไม่แต่เรียกมา
ไม่ได้ของล้อเล่นนะ
อันนี้ไม่ใช่ตัวจริง
อ๋อนี่คือสำรอง1 2 3ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวจริง
สุพรรณลพบุรี เขานั่งรถมาตั้งไกลอ่ะ คุณ ยังเห็นหน้าไม่ชัดอยู่อิชิตันใช่ไหม
ค่ะ
พรุ่งนี้ไม่น่าอยู่แล้วฮะ
อ๋อ ไม่ต้องมาก็ได้นะพรุ่งนี้นะทำงานแบบนี้คุณไปขอโทษเขาเองผมไม่เกี่ยว
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่มันมีอะไรครับ
ก็เรียกผิดชื่ออย่างเงี้ยเป็นตัวสำรอง
เมื่อกี้พี่ถ่ายไปแล้วด้วย
เชิญน้องสามคนก่อนก็ได้ครับขอเชิญด้านหน้าก่อนขอคุยเป็นการส่วนตัวนิดนึงครับเดี๋ยวกล้องขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเชิญน้องก่อน
สรุปแล้ว
น้องทั้ง3คนนะครับเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ YAMAHA NMAX
ตกลงคุณเป็นผู้โชคดีนะ3คนเลยเมื่อกี้รอเล่นนะ ตกใจเปล่า ตกใจไหม
ตกใจ
เสียใจครับ
เสียใจ ลุงแกล้งนะเนี่ยโดนลุงแกล้ง
มีลุ้นมั่งมีดีใจมั่งเสียใจมั่ง
สุ่มกี่ฝาครับได้ไหม
สี่ครับ
สี่ฝา
สี่ฝาเท่านั้นเลยครับ
ครับ
ลุ้นไปกี่รหัส
สี่ฝาครับ
ฮะ
สี่ฝาสี่ฝาเหมือนกันครับ
ต้องสี่อีกแล้วเหรอ ก็ยังมีสิทธิ์นะครับส่งมากส่งน้อยก็มีสิทธิ์ส่งยิ่งเยอะก็มีสิทธิ์มากกว่าตอนนี้อยู่บ้านอยู่แล้วส่วนใหญ่ไม่ได้ไปไหนก็ เล่นให้สนุกนะครับเล่นให้สนุกนะครับอย่าซีเรียสโชคดีก็ได้มอเตอร์ไซค์ไป ขี่เล่นๆโอเคไปแล้ว bye bye สวัสดีครับโชคดีนะน้องขอโทษนะที่ทำให้เราตกใจเล่น